มาแล้วพี่น้องครับ พร้อมเดินทาง มือนพอกันอยู่ สามพร้าวนะครับมือนสามพร้าวอุ๋งอิง รับเชิญบนเวทีลำเพลินโชว์นะครับ ขอบคุณได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเท่านั้นเองนะครับ ไปเดินทาง โอ้แพงเงินเลย ได้เป็นคู่เลยพี่น้องครับเบ้ยกูล่ะย่างไร
เหนื่อยแล้ว
<laughs> นับจนเมื่อยเลยครับ
นับนับเงินใบเอา
เปิดให้เราเนี่ยเปิดให้เราเนี่ย
นับเงินใบพวกเป็นได้เงินเหรียญเนี่ย
<laughs> แพงเงินนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากหนองบัวลำพูนะครับอยู่นาวังคนหลายอีกแล้วครับแน่นป้อรอเลย แม่นไปอุดร แม่นไป สวัสดีครับพี่โต้ง เอาอะไรมาใส่รถพ่อไหม พ่อเอกมีแนว มีแนวใส่รถบ่ เอาแม่บีดิ เดี๋ยวกุญแจอยู่กับแม่บี กุญแจนะไม่แม่บีแป๊บนึง เดี๋ยวนะ แม่บีเปิดล็อกให้หน่อย อันใดใส่มาเบิดเอามาขึ้นคันนี้
อย่างอ่ะลูก
คืองามแท้
บอกแล้วไป รถพี่ไฟบอกแล้วไป
พี่หมอนจัดการยัง รถพี่ฝ้ายกับรถ ผู้ใดเนี่ย ออมแอม
รถอันออกแบบไม่ต้องก็ได้เอาออกก็เอกออกได้ปะ
แม่นบ่
ใช่ปะเดี๋ยวรถพี่ไฟเนี่ย มาเอาได้ไปเนี่ย
แม่นครับ รถพี่ฝ้ายคันเดียวเดี๋ยวรถนี่รถหมอลำละเอาแต่คันนี้ละออก หรือหรือจะเอามอไซค์ออก
มอไซค์ออก
เออแมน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 
คนนั้นเอาขีบซ้ำนี่ก็ได้แล้วเบอร์คนค่าถือโทรศัพท์
รถเข็นรถเข็นเขาอยู่ใส่เหรอ
พอพอน้นค่าถือโทรศัพท์ไปซื้อจริงๆ จริงๆเดี๋ยวพอน้นแค่หยิบขึ้นแล้วเนี่ย
แมน
เพราะว่าพอน้นมีรถขี่
ลืมเบิ่งไป
เส้นผมบางภูเขา
เส้นเขาบางภูผม
กรอบกันงามแล้วล่ะ มันเป็นกรอบผู้เฒ่าซื้อ
นี่น้อย
เป็นรูปสมัยเก่าเป็นกรอบผู้เฒ่า
สมัยน้อย
มามาถือกล้องก็จะถอยรถให้เขา
มาถึงก็ก็จะถอยรถให้เขา
ขอเวลาสักแปดนาที
ถอยได้บ่เอาพี่มอดเด้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่มอสไปกับเราไหมคะ
ไปให้ให้น้องเต้ยไปถามห้องให้แล้ว ลืมมัน ลืมพี่มอด มันบ่มีเมียเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันเอา
มีลูกเพิ่มบอกค่ะ
<laughs> ลูกชายไง
ที่เดียวกันไหมจ๊ะ
ไปที่เดียวกัน มือนพอกันอยู่ปตทสามพร้าวค่ะ ตรงข้ามปตทสามพร้าว อุดรธานีค่ะ มืออื่นน้องอุ๋งอิงรับเชิญบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ บัตร หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทค่ะทักไปที่ซื้อบัตรออนไลน์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ส่วนทีมงานเขาก็เดินทางไปพักแรมหน้างานค่ะมื้ออื่น โทรศัพท์อยู่ในรถ โทรศัพท์อยู่ในรถโทรเอิ้นมอดเนี่ย แม่จ้ะรถน้องอิงจับออกพร้อมกัน ออกน้ำกัน เอิ้นไป เอิ้นมอดไป
ครับพอได้
ฮะ
หาโทรศัพท์มาถึง ฝากพี่น้องนะครับมือนะครับ เข้ากลุ่มปิดเลยนะครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบสามบาทนะครับ ทางไปที่ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับไปที่เดินทางพร้อม หญิงกับอาจารย์มอดนะครับ ไปอุดร คนหลายทุกสนามเลยครับ ดีใจประทับใจปลื้มใจ ครับพี่น้องฮักหอมแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องครับ โอ้ยกลับรถติโอ้เราเอาหน้าออกมาเลยด้วยนะ
โอ้ย หาซื้อมอดไปเห็น
เอาพอการใช้ออกยังหรือออกมือเศร้า
ฮัลโหลปล่อยมือสอบในเนื้อไทยเตยแล้วค่ะมาไปเลยค่ะ
อ๋อ มันบ่ไก่ก็รอดดอกประมาณแปดสิบโลแต่อุ้งยิงให้ชื่นฉากเดียวก็พอ นะครับนางอยากอยู่เตยล้าพุ่นละให้เศร้าดีๆก่อน หายดีๆค่อยว่ากันนะครับ เอาอีกท่านขึ้นเลยที่ลำเพลินโชว์จากแกยังไงปีนี้
ยัง
เออนี่เป็นครั้งแรกเนาะ ของปีนี้ของฤดูกาลนี้ นะครับ พบพ้อกันได้ที่สามพร้าวอุดรธานีนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องตำนี้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
มอด